บ้าบอคอแตกอ่ะแล้วลงไปไหนอะไม่พูดคุยกันหน่อยเหรอ สีชุดเราอ่ะเฮ้ย สองคนนั้นน่ะ มีชื่อครับสองคนนี้มีชื่อ จะเรียกขึ้นมาถามชื่อหน่อยขึ้นมาพูดคุยกันนะ สองนี้นะต้องบอกเลยว่า นานๆทีนะฮะปีครั้งนะที่เราจะได้ออกงานด้วยกันนะส่วนใหญ่ตั้มวราวุธนี่ออกงานคนเดียว แดนเซอร์ก็เลยผอมแห้งแบบนี้นะฮะ ครับผม เราเจอกันเมื่อปีที่แล้วงานนี้ด้วย Mini Motor Show เหมือนกันด้วย นะฮะวันนี้ถามถึงเรื่องงานหน่อยว่ามีมุกอะไรเกี่ยวกับรถนำเสนอผู้คนไหมเรา
ชงมาไวไปหรือเปล่าครับ
ฮะ เนี่ยมันก็ถึงผอมแห้งแบบนี้ไม่ทันเลยเวลาส่งอะไรไปมันต้องได้หรอกคนเรา
ขอดูคนหัวไวหน่อยฮะ
คนหัวไวนะฮะต้องบอกเลยนะครับไอ้บ้าบอต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะหลายท่านอาจจะ ไปตามหน้ากากกันค่อนข้างเยอะนะฮะ มีใครเป็นแฟนหน้ากากไหมฮะ ไม่มีเหรอ บอกเลยนะฮะรถติดยังพอทนแต่ถ้าเธอติดใครอีกคนทนไม่ไหวจริงๆนะ นี่คนเราเนี่ยมันต้อง ลากเกี่ยวกับรถให้ได้ วันนี้รถอาจจะมีเป็นร้อย แต่ใจดวงน้อยๆมีเพียงเธอคนเดียวนะจ๊ะ ยังไงครับ
ทานโทษนะขอลงเวทีกัน
ลงไปเลยครับไม่ช่วยอะไรเลยไอ้บ้าเอ้ย เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย อะไรครับผม วันนี้มีใคร เอารถมาเองไหมฮะ จะมาซื้อรถ โอ้ตายแล้ว ต้องบอกเลยนะครับจะคันไหนคันไหนชิดเล็งไว้ยัง ฮะ อ๋อคันไหนคันไหนคันนู้นนี่คือยังไง คุยไม่รู้เรื่องครับผม เอาล่ะเรามาฟังเพลงกันต่อโอเคไหม เพลงต่อไปเป็นเพลงช้าๆแต่แดนเซอร์ผมบอกว่าผมเต้นได้เหมือนกันนะฮะมาดูว่าในเพลงช้าเพลงนี้เขาจะมีท่าเต้นกันยังไงไปฟังครับ เพลงนี้นะ ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องด้วยนี่แหละครับคือเรื่องที่ขอในวันนี้ ว่า โยกได้เปิดเนื้ออ่านในโทรศัพท์ได้เราไม่ว่ากันนะฮะ ขอบคุณที่เธออยู่ ขอบคุณที่ไม่ห่าง ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้ เพราะในวันนั้นฉันคอยเธอไว้หรือเปล่า ขอบคุณที่เธอจูบ ขอบคุณที่เธอกอด ไม่รู้รอยจูบนี้ไม่รู้ว่าอ้อมกอดมีเพ เพราะฉันขอหรือเปล่า ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ จะสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป ท่อนไหนที่มั่นใจก็ร้องออกมาดังๆครับไม่มั่นใจก็ฮึมฮัมกันไปก่อนได้นะครับ คิดถึง เมื่อวันเก่า คิดถึง เมื่อวันก่อน คิดถึงใครคนนั้น คนที่เคยดึงฉัน เข้ามาไว้ในอ้อมกอด ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ จะสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป ก่อนจะเดินกันไปไหนนะฮะ ทบทวนดูอีกทีก่อนนะฮะ ดูมินิคอนเสิร์ตของตั้มวราวุธคนนี้สักครู่หนึ่งนะฮะ เฮ้ยโอ้โห อ่ะเต็มที่ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอ กันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ เธอสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากมายเพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป ก่อนจะไป อย่างเงี้ยเหรอ?